ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนกระทรวง จัดงานวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช 2564 ภายใต้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 อย่างเข้มงวด วันที่ 6 เมษายน 2564 เวลา 9:19 น.ที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคม ศาลากลางจังหวัดหนองคายนายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้นำหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจัดงานวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ภายใต้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โดยให้เฉพาะหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนกระทรวงเข้าร่วมงานและมีการจัดที่นั่งผู้ร่วมงานให้ห่างกันนอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานต้องผ่านการตรวจอุณหภูมิร่างกายและต้องล้างมือด้วยเจลล้างมือทุกคนคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2525 กำหนดให้วันที่ 6 เมษายนของทุกปีเป็นวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีพระเดชพระคุณเป็นล้นพ้นแก่ชาติไทยโดยตัวแทนกระทรวงต่างๆได้ถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มดอกไม้สดต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีได้ถวายเครื่องราชสักการะถวายพานพุ่มดอกไม้สดกล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดีพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีพระเดชพระคุณเป็นล้นพ้นแก่ชาติไทยทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน
จะทรงสถาปนาความเป็นศูนย์รวมแห่งความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองให้บริบูรณ์และชอบด้วยความยุติธรรม